นะคะ ที่อร่อยที่สุดในสุราษฎร์ การันตีโดย
บุญสมใช่ไหม
บุญสมศิลปะพรหมาสนะคะลองไปหาดูนะคะว่าบุญสมศิลปะพรหมาสเป็นใครนะคะ อันนี้เรียกว่ามันทิพย์อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ อันนี้เป็นมันเหลือง อันนี้เป็นกล้วยย่างพร้อมกับน้ำกะทิมาดูน้ำกะทิค่ะดูน้ำกะทิค่ะพี่ภูแนะนำน้ำกะทิหน่อยแล้ว
น้ำกะทิยังเลยรู้ขี้หม้อแล้วค่ะ
อันนี้เป็นน้ำกะทิ
น้ำกะทิยังเลยรู้ขี้หม้อแล้วค่ะ
ขายดีมากค่ะขายดีมาก
2 โลค่ะ
ขายแค่9 โมงถึง 11 โมงถ้าหลังจากนี้จะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเททิ้งหมดเอาไม่ใช่
แล้วก็เททิ้งหมดค่ะ
<laughs> ขายดีมากนะคะขายลูกเท่าไหร่คะแม่ค้า
6 ลูก 20ค่ะ
6 ลูก 20มันทิพย์หรือกล้วยคะ
มันทิพย์ค่ะ
มันทิพย์6 ลูก 20มันทิพย์นะคะ ทำยากมากนะคะ ไม่ได้ทำง่ายๆ พื้นทะลุเป็นหลังๆแล้วค่ะ พื้นบ้านค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะขายมันทิพย์สร้างบ้านใหม่ได้นะคะ เพราะบ้านพังไปสองหลังแล้วค่ะ ขายมันทิพย์
เดี๋ยวก็จะมาเล่นที่มันเลยนะ
<laughs> เพราะว่ามันทิพย์ทำยากที่สุดนะคะ แล้วก็ แม่ค้าเนี่ยโชคดีที่มีสามีดีนะคะ สามีก็ซื้อเครื่องบดให้นะคะ ไม่ต้องตำตำนะคะ เพราะว่าสามีเป็นคนที่รักเมียมาก
ลั่นลั่น
<laughs> สามีของแม่ค้ารักภรรยาของเขามากนะคะเขาเห็นเมียเขาตำนะคะด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพราะมันตำต้องตำยากมาก
พอสามีรักมากตอนนั้นมันรถน้ำมันกูยังไม่ได้หยุดทีอ่ะ
สามีก็เลยซื้อเครื่องปั่นอย่างดีให้นะคะ
ตั้ง แต่มันรถน้ำมันยังไม่ได้หยุดขายของทีอ่ะก็ต้องช่วยมันผ่อนรถ
นี่สามีของแม่ค้าพูดเองนะคะ โอ้ เดี๋ยวมันที่แพงไง เดี๋ยวเราซื้อมันทิพย์กันนะคะ
เย่เด้แม่เธอกินกล้วยแย่
มาแต่ครึ่งก็เพิ่งย่างนี่นะเรา
น่ะโอ้มันเลยฮะ
มาแต่ครึ่งได้ย่างแค่
ย่างเสียไหมอ่ะ
แพ้แล้วถึงไงเขาให้ปลาแค่ห้อมที่สุดในประเทศไทยมาไหมเนี่ยบาดาลตาเค็มมัน
ใครอ้ายมา
ไอ้จิกกี้เลย